จังเอ็กลองบีบหน่อยแด้
สวัสดีค่ะ นางสาวสิริยากรสำรานวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออิง เรียนคณะสื่อสารมวลชนสาขาดิจิตอลมีเดียค่ะ ทำหน้าที่เอ่อเป็นพิธีกรในช่องนี้นะคะ
ทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายอะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวคุณนันสายวิสุทธิ์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนสาขาสื่อดิจิทัลค่ะเด็กปีหนึ่ง สำหรับหน้าที่ในการทำงานของฉันก็คือการออกแบบดีไซน์ ดีไซน์ storyboard ออกแบบหน้าปก แล้วก็ทำสไลด์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ขาไปส่งหนูที่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมยชามุ่งดีนะคะ จากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ สาขาดิจิตอลมีเดียค่ะ ทำหน้าที่ตัดต่อนะคะ
น้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายอะ
สวัสดีครับผมธรรมกุลชนีลึกนะครับ หน้าที่ของผมในการทำงานครั้งนี้ก็คือการทำโปสเตอร์นะครับ อ่าเลขประจำตัวของผมก็คือ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์สามหกเจ็ดเจ็ด นะครับอ่าผมอยู่สาขา ดี เอ็ม ครับ คณะสื่อสารมวลชนขอบคุณครับ
กินเหล้ากันอยู่ดีๆ หันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะ พี่ขาไปส่งหนูที่
สวัสดีครับ ผมนายธนากรวัชรกิจ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน เลขที่ สี่สิบเอ็ด
เห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม